เทลเทลเทลระวังเทลขับดีๆเทลเงยหน้าขึ้นมามันล่วงแล้วมันล่วงไปแล้วข้างล่างเป็นอะไร ล่วงไปเรื่อยครับล่วงไปเรื่อยโอ้โหควันขโมงควันขโมง เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยโอ้โหเด้งออกมาได้ครับ แล้วก็วิ่งตรงมาทำไมเทลมันวิ่งไวจังวะเทลเราด้วยเทลเทลเราด้วยเทล เอาไปไหนแล้วเนี่ยเอาโอ้โห boss fight แล้วครับ boss fight อีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมเฮ้ย ทำไมมันผิดแรงโน้มถ่วงอย่างนี้ล่ะ <laughs> โอเคครับถ้าวิ่งฝั่งนี้โอเคต้องวิ่งฝั่งขวาถึงจะเร็วมามามา สู้ไงวะเนี่ยสู้ไงวะเนี่ยโอ้ยใบเลื่อยแม่งเต็มตัวเลยบ้าเอ้ยวิ่งลงอย่างเดียวเลยครับไม่ได้ถึงพื้นไม่ได้ถึงพื้นเอ้ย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 โอ้โหมันยิงมาแล้วโอเคโอเคเดี๋ยวมันยิงมาฝั่งนี้โอเคนึกออกแล้วมันจะยิงสลับไปสลับมานะครับระหว่างสองฝั่ง ระหว่างสองฝั่งด้วยกันแล้วนี่อะไรกูเนี่ยมีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยอืมดีนะเก็บเหรียญมาได้หน่อยนึงแล้วมันจะยิงมาแล้วโอ้โหจะไปหลบยังไงวะนะ แบบหนึ่งนะเฮ้ยเมื่อกี้โอเคครับ weak point ครับ weak point weak point เราก็จะทำการอะไรดีวะมงมงยังไงอะมันไม่ไป <laughs> มันไม่ไป โอ้ยโดนอีกแล้ว บ้าเอ้ยเอ้า อะไรเนี่ยเฮ้ย weak point อยู่ข้างหลังครับไอ้บ้าจะวิ่งผ่านเลื้อยไปได้ยังไงโอเคครับผ่านมาได้แล้วผ่านมานี่ไงนี่ไง weak point โอเคเราเก็บแหวนกลับมาได้คืนประมาณสามอันด้วยกันแล้วเก็บแหวนกลับมาได้คืนสี่อันด้วยกัน ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว แล้วตอนนี้ weak point อันต่อไปอยู่ไหน weak point อันต่อไปอันไหนบอกมา โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อมันยิงสลับสองฝั่งครับเหมือนเหมือนเดิมนี่ว่าเอองั้นก็ รู้เทคนิคการหลบแล้วโอเคไอ้ตรงนี้มันหลบยากนะเนี่ย โอ้ได้แล้วโอ้หลบมาได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยมีไฟครับมีไฟผมต้องกระโดดไปฝั่งเอ้า มันหันมาทางนี้เฉยเลย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขอกระโดดกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ขอหาจังหวะแล้วก็เดี๋ยวแป๊บนึงมันมันมันยืนตรงนี้วะ โอเคได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปเอ้ยมันไม่มงขึ้นไป <laughs> มันไม่มงขึ้นไป มันไม่มงขึ้นไปได้ยังไงเอ้ยชึบกลับมาโอเคหันมาหันฝั่งนู้นมาเอ้ยอย่าเพิ่งโอเคหลบไฟมาโอ้ยหลบมาได้ไงวะเนี่ยแล้วก็ยิงไปอีกทีนึงสวยงามครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นสีเขียว ตรงนั้นก็จะเป็นจุดอ่อนเหมือนกัน ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดอ่อนเหมือนกันถ้าเราหาจังหวะที่เราจะถอยหลังไปเอ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหาผมหาเขาอุ้ยอุ้ยอ๋อแล้วมันก็ยิงมาอีกฝั่งโอเค หลังจากนั้นผมต้องหาจังหวะที่จะกระโดดไปฝั่งนู้นนี่โอเคได้ละเพื่อที่จะเพื่อที่จะมาเล็ง weak point ครับ เอาไงดีวะเนี่ยหรือว่า หรือว่าเอาไงดีวะเอ้ยผมว่ากระโดดผ่านไฟแล้วไปไปมงดีไหม ถ้ามันยังไม่หันมานะเอ้ยมันหันมามันหันมาโอเคสวยสวยสวยเลยสวยเลยอย่างงี้ อย่างงี้ก็ได้จังหวะได้จังหวะแล้วอุ้ยไง นี่ไงนี่ไงได้จังหวะสวยแล้วพังยังพังยังเฮ้ยเฮ้ยจะไม่พังอีกเหรอ เฮ้ย ก็เมื่อกี้มันไม่มี weak point เหลือแล้วไม่ใช่เหรอจุดเขียวจุดเขียวมันเอ้ามันยังมีจุดหนึ่งครับ ตรงไหนวะตรงหน้ามันเหรอโอ้ไอไอไอจุดนั้นก็นับเหรอเนี่ย บ้า ทำไงอ่ะ มันหมุ่งไม่ได้ มันหมุ่งไม่ได้อ่ะ อุ้ย โดนไฟอีก ทำไงอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้คนบ้าไปแล้ว Eggman มึงบ้าไปแล้ว สร้างหุ่นยนต์นี่มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่าอย่า เอ้า เอ้า เฮ้ยเพื่อพังเฉย พังเฉย อ๋อ อ๋อ คือเมื่อกี้คือมันเป็นการแบบว่า <laughs> ไอ้ใบเลื่อยเนี่ย มันจะเหมือนกวัดแกว่งใส่ตัวโซนิคใช่ไหม เราก็บังคับให้โซนิคเนี่ยไปยืนอยู่ตรง ไอ้กลมๆข้างหน้า แล้วใบเลื่อยมันก็เลยฟันตัวเองมั้ง ผมเดานะ อยู่ดีมันก็พังเอง พังได้ไงวะ โอเค แต่ว่าชนะมาได้แบบงงๆก็ดีแล้ว <laughs> อันนี้มันลงไปถึงไหนวะเนี่ย อ๋อโอเค ถึงนี้เลย ไปแล้วเทล ไป พาฉันไปต่อแล้ว ปล่อยมา เดิน เดินไม่ได้ครับ กดบังคับไม่ได้ อะไรวะเนี่ย หุย เทล ระวัง บ้า มันเอาเทลไปแล้วครับ มันเอาตัวเทลไปแล้ว ต้องมาช่วยอีกแล้วเนี่ย โอเค น่าจะยังช่วยได้ อุ้ย อะไรวะ อ๋อ weak point อีกแล้ว โอเค พังเข้าไป มา เทล ฉันมาช่วยนายแล้ว เอ้ย ทำไมมันวิ่งเร็วจังวะ เออ ผมก็คิดว่าแบบโซนิกมันก็วิ่งเร็วอยู่นะ ทำไมพวกอุปกรณ์ของ Eggman นี่มันนำตลอดเลย ไปทางไหนอะอุ้ยอุ้ยอ๋อ โอเค เป็น ลงไปสู่เอ่อ ชั้นใต้ดินนะครับ ลงไปชั้นไหนวะเนี่ย เฮ้ย ยังไม่ถึงพื้นอีกเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล อุ้ย อะไรวะเนี่ย มีชิงช้าสวรรค์ให้เล่นครับ ผมรู้สึกได้ถึงความร้อนจากด้านล่าง มันเป็นลาวานี่เอง โอเค ไปยันไหนเนี่ย ขึ้นไป ขึ้นไป อ๋อ ตรงนี้ครับ ร่วงไปนี่น่าจะตายเลยนะ โอเค แล้วก็ลงมา ตรงนี้น่าจะต้องสปริงขึ้นไป ปุ๊บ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  แล้วก็ไปไงต่อวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย มันเฮ้ย มันไม่ใช่ทางนี้แหละ เดี๋ยวนะ ไปไงวะ เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้ใช่ไหม มันไปต่อได้ เป็นท่อใช่ไหม โอเค auto save ด้วย โอ้โห โอ้โห ท่อแม่ง มึงเดินท่อยังไงให้มันทะลุลาวามาได้วะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ อ๋อ เหยียบบนฟองน้ำครับ ไม่ ไม่น่าใช่ฟองน้ำหรอก อะไรก็ไม่รู้ โอเค เก็บแหวนก่อนครับ เก็บแหวน แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ โอเค อะไรอะ กดเหรอ กดสวิตช์ กดสวิตช์ทางซ้ายเหรอ เพื่อ activate นะครับ กดอะไรวะ กดสวิตช์ตรงไหน กดอะไร เฮ้ย ฟองน้ำไปอันนู้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ้า อะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมรู้แล้ว มันไม่ได้ให้กด มันให้ push มันให้ดันสวิตช์ อย่างงี้ ให้ดัน เอ้า แล้วกูกระโดดลงมาตายเองทำไมวะเนี่ย โอเค พอดันมาจนสุดแล้ว เราใช้จังหวะนี้ในการ เอ้ยเอ้ยติด ติด ติด โอเค ไม่เป็นไรครับ ในการกระโดดขึ้นมาบนชิงช้าสวรรค์อันนี้ แล้วก็รอให้มันวิ่งไปถึงอีกฝั่งนะครับ ใช่ไหม ผมว่าผมทำถูกนะ โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็กระโดดข้ามมา หลังจากนั้นก็ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไหนวะเนี่ย อ๋อ เอ้า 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 เฮ้ย ชิบหายแล้ว ทางเป็นลาวาว่ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ เอ้ยมันต้องเล่นอย่างนี้ โอเค ขึ้นมาได้แล้ว อ๋อ คือไอ้ฟองน้ำนี่มันจะตามมาเรื่อยๆนะ ก็จะประมาณนี้แหละ แล้วก็เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยก็คือดันมาใช่ไหม อ๋อ ประตูเปิดครับ พอประตูเปิดปุ๊บ เดี๋ยวเราก็จะรอจังหวะให้ฟองน้ำมาถึงปุ๊บ เราก็จะกระโดดขึ้นไปบนฟองน้ำพอดี ใช่ไหม เราต้องเลี้ยงฟองน้ำไปเรื่อยๆนะ นี่ เสียวเหมือนกันเนี่ย <laughs> มันเหมือนจะร่วงจะร่วงตลอดเวลาแต่มันไม่ร่วงนะ ก็ดีแล้วล่ะ นี่โซนิคทำหน้าแบบเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ฉันรอมันนานแล้วนะเนี่ย โอเค มีสวิตช์อีกแล้ว มึงจะเล่นแต่สวิตช์เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มาถึงเราดันไว้ก่อน ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ ดันไปก่อนครับ ดันตีดิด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 พออย่างวะ เออ เดี๋ยวนะ อุ้ย อะไรวะ อะไรวะ อ๋อ มันมีลูกไฟที่มาจากพื้น เพิ่งเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าอ๋อ ประตูตรงนี้มันค่อยๆปิดลงมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าสวิตช์มันค่อยๆดันออก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ฟอง ฟองน้ำมาเร็วๆ มาเร็วๆ ประตูมันจะปิดแล้ว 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 ประตูมันจะไม่ไปไม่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 ปิดหรอก ไม่ปิดหรอก แล้วลาวามันจะปะทุขึ้นมาอีกไหมเนี่ย หวังว่าไม่ปะทุนะ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ย รอจะนานจริงๆเลย เฮ้ย ข้างหน้าจะมีอะไรครับ ผมเดาว่ามันน่าจะมีสวิตช์ให้เล่นอีก หรือว่ามีบอสวะ เออ ยังไม่เจอบอสมานานละ เมื่อกี้เจอบอสมา สองสามตัวติดเลย นี่ไม่เจอบอสมาสักพักแล้วนะ หรือจะมีบอสให้สู้ อ่า เดาไว้ไม่เคยผิด มีสวิตช์ให้ดันอีกแล้ว มีสวิตช์ให้ดันแล้วทางขวานี่เหมือนจะเป็น curve ครับ น่าจะ spin ขึ้นมาได้ ไม่รู้มีอะไร อุ้ย ไม่ทันครับ น่าจะต้อง เอ้ย ลาวา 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 เฮ้ย บ้า เดี๋ยวนะ ทำไมลาวามันขึ้นมาวะ หรือว่าหลังจากที่เรา หลังจากที่เราดันตรงนี้มาปุ๊บลาวามันจะขึ้นใช่ไหม เออ น่าจะใช่นะ อ่า ทำไมตอนนี้มันไม่ขึ้นละ โอเค เอ้ย มันขึ้นมาแล้วนี่หว่า โอ้ย เอ้า ตัน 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 เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ ต้องรีบขึ้นอย่างนี้ อือหือ แป๊บหนึ่งงั้น งั้นตานี้ไม่ทันละ อ๋อ ตานี้ไม่ทันละ เอาใหม่ครับ โอเค ดันมาก่อนนะ ดันมาก่อน แล้วก็สปินขึ้นมาครับ อย่าไปกลัว ทันพอดี โอเค สวย แล้วก็ขึ้นมาทางขวา กระโดดกลับมาทางซ้าย กระโดดกลับมาทางขวา โอ้โห โคตรเสียว กระโดดมาทางซ้าย กระโดดไปทางขวาอีกทีนึง อีทางซ้าย แล้วก็กระโดดเข้ามาอันสุดท้ายครับ สวยงาม ตรงนี้ดันแน่นอน ดันไปก่อนครับ โอเค ชิงช้าสวรรค์หมุน หมุนแล้วยังไงเอ่ย ข้างบนน่าจะมีทางไปต่อนะครับ โอเค โอ้โห ต้องหมุนไปถึงไหนวะเนี่ย ผม แต่ส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่ามันน่าจะต้องดันให้สุดนะ โอเค ดันให้สุดก่อน กระโดดมา โอ้โห เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทันแล้ว ลาวาตามมาติดๆ อ้าว ทางขวาขึ้นเหมือนจะขึ้นได้ครับ ทางขวาเหมือนจะขึ้นได้ แต่มันจะกระโดดไปไม่ถึง ทางซ้ายนี่คืออะไรเอ่ย ทางซ้ายนี่คืออะไร อ๋อ ฟองน้ำมันขึ้นมาตามลาวาครับ ดันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขึ้นเรา เอ้ย เดี๋ยวจะไปขึ้นฟองน้ำด้านซ้ายเหมือนเมื่อกี้นะ ที่แบบว่าเห็นไปแล้ว อุ้ย เฮ้ย มา มาเร็วๆ อื้อหือ ไอ้บ้า เกือบไม่ทัน โอเค เดี๋ยวฟองน้ำมันจะลอยขึ้นมาพอดีครับ ในสาม สอง หนึ่งโอเคสวยงามมีฟองน้ำจริงด้วย โอ้โหคนคิดเกมนี้ก็ช่างมันเจิดจริงๆ คิดได้ยังไงวะเนี่ย ไปเลยครับไปเลยไปเลยไปเลย ยาวๆไปครับยาวๆไป โอเคหยุดแล้ว หยุดแล้วอุ้ยอ๋อตรงนี้มีสวิตช์ครับ <laughs> เก็บแหวนเฮ้ยอะไรวะ อย่าบอกนะ บอสใช่ไหม boss fight ใช่ไหม หรือไม่ใช่วะเหมือนห้องมันจะระเบิด เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยไฟดับครับ อย่าบอกว่าเป็นพพพผีเหรออุ้ยอะไรวะเนี่ยเหมือนผีเลยอุ้ยเอาอีบ้าเลยเทล เทลทำไมนายทำอย่างนี้กับฉันโอ้ย หน้าตานายไม่เหมือนเทลเลยเอ้ยทำไม weak point มันตีไม่เข้าวะ เฮ้ยเฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล อ๋อนี่น่าจะเป็นเทลที่ด็อกเตอร์ Eggman สร้างมานะครับผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนเคยเห็นอยู่โอ๊ยหือ อีเทลสัตว์อย่าให้กูเจอนะอุ้ย อะไรวะทำไมตีไม่เข้าเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไงอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอ้โหเหลือเหรียญอันเดียวเหลือเหรียญอันเดียวแล้วครับ ของไงดีวะเนี่ยโอ้โหแล้วมันซาวาริโดใส่ผมตายหาแล้วมันซาวาริโดโอ้ตายตายตายหาตัวเองไม่เจอแล้วหาตัวเองไม่โอ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เป็นไงวะ ฮัลโหลฮัลโหลโอ้โหแล้วตัวผมหายไปแล้วน่าจะบั๊กเฮ้ยเอ้า what what ตายเฉยเลย <laughs> ตายเฉยเลยโอเคตายก็ดีแล้ว แล้วไปไหนต่อเอ่ย ตันเลยอ้าวอ๋อตรงนี้ไปได้มีลิฟต์ครับ ขึ้นไปสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น โอ้ไม่ไหวแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถึงโอเคถึงแล้ว แหม นี่ต้องอ๋อตรงนี้ดันดันซ้ายอีกแล้วครับ <laughs> ทุกอันมันดันซ้ายหมดเลยนะเฮ้ยนั่นเทลนี่หว่าเพิ่งเห็นเทลส์ โอเคฉันไปช่วยนายแล้วแล้วข้างหลังมันติดอะไรสีม่วงเอ้าไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย Eggman นายอยู่ข้างในใช่ไหมโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บเหรียญก่อนเก็บเหรียญก่อน weak point มันอยู่โอ้โห weak point มันอยู่ตรงใบพัดเลยครับ weak point มันอยู่ตรงใบพัดเลยทีเดียวหลบหลบไอ้ตรงแง่งๆดำๆนั้นโดนไม่ได้นะ แง่งๆดำๆนั้นโดนไม่ได้ แล้วจะไปโดนใบพัดได้ยังไงวะจะขึ้นไปบนใบพัดได้ยังไงบอกผมที อุ้ย ทำยังไงวะหรือเราต้องไต่กำแพงเหรอ มันมันไม่มีวิธีการเลยอะมันไม่เอ้ยมันมันมันดูดมันดูดมันดูด โอเคโอเคอ๋อหรือว่าตอนจังหวะที่มันเอ้ยไอ้ดำๆนี้ก็โดนแล้วมี damage อะไอ้มันขึ้นไปไม่ได้โว้ย หรือว่าผมต้องรอให้จังหวะมันดูดวะแล้วพอดูดปุ๊บตัวเรามันก็โดนดูดเข้าไปในใบพัดใช่ไหมแล้วก็อุ้ยอะไรวะ แล้วเราก็จะใช้จังหวะนั้นเอ้ยอย่าบีบ ไอ้ โอเค อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมรู้แล้ว เดี๋ยวผมจะรอให้ไอตัวใบพัดมันหมุน พอมันหมุนปุ๊บ ผมก็จะใช้จังหวะนั้นในการกระโดดอัดหน้าไปเลย น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ เพราะว่าแต่ว่าเมื่อกี้ผมปีนกำแพงขึ้นไปได้นะ เดาว่ากำแพง อุ้ย อะไรวะ มีสปริงด้วย เอ้า เอามันมีสปริงบนพื้นแต่เมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย บ้า ไม่มี เอ้ย ขึ้นไปได้ไงวะเมื่อกี้ บั๊กเหรอ บั๊กชัวร์เลย แต่ผมว่าไอ้ตัวเราเนี่ยเออสามารถปีนกำแพงขึ้นมาอย่างเงี้ยได้ มันน่าจะ เอ้ยนี่นี่มันดูดแล้วครับ ใช่ไหม มันดูดแล้ว แต่ใบพัดมันหายไปไหนวะ ใบพัดมันหายไปไหนวะ นี่ นี่ โดนไปแล้วครับ โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว โอเค สวย อุ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ โอเค น่าจะต้องรอให้มันดูดอีกรอบนะ นี่นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้ ตรงนี้น่าจะได้ อุ้ยอุ้ยอืมกระโดดออกมาไม่ทันวะ เอ้ย ไอ้ดำๆนี่ก็แกว่งเก่งเหลือเกิน อุ้ย สปริงมาอีกแล้วครับ สปริงมาอีกแล้ว แม่งไม่รู้มาจากไหน สปริงลึกลับครับ หรือว่ามันจะโผล่มาแบบเฉพาะ เอ้ย นี่นี่ได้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  โอเค สวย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 ครับ สวยสวยสวย สปริง ขอสปริงทีนึง อ่ากระโดด เฮ้ย สปริงนี่ไง นี่ไง จะดูดกูเข้าไปเหรอ จะดูดกูเข้าไปเหรอ ไม่มีทางได้แอมกับอมยิ้มฟิปป๊อปครับ ไม่มีทางไอ้จ้าจ้าจ้าไม่มีทางได้แอม อุ้ยไอ้ดำๆนี่มันโดนทุกทีก็มี damage หมดเลยนะ มันเอาอะไรมาโดนวะเนี่ย โอเค ตรงนี้น่าจะอืมไม่น่ารีบกระโดดเลย เฮ้ยเฮ้ยสปริงมาแล้ว สวยสวยสวยโดน โอ้ย yes อ้า พังแล้วจ้า พังแล้ว สมหน้าโดนสมั่ง ไงล่ะ โอ้โห แล้ว slow motion เลยทีเดียว เทลนะอยู่ไหน เทลมัน อ๋อ เทล เทลไม่ได้โดนจับมานี่หว่าลืม เทลอยู่ข้างบนครับ เทล โอเค นายจะพาฉันไปไหน นายจะพาฉันออกจากที่นี่ใช่ไหม ใช่เลย ฉันจะพานายออกจากที่นี่เอง โอ้ เสียงเทล นายมันน่าเกลียดมาก เฮ้ย ฉันนี่ไม่ใช่เสียงฉัน นี่มันเสียง lightruler เอาเหรอ ขอโทษที แล้วนายจะพาฉันมา โอ้โอเค เดี๋ยวต่อไปนี้ฉันเดินเองได้นะเทล ไปเลย ออกไปจากที่นี่กันเถอะ อะไรวะ อะไรอะ มันเหมือนห้องบอสโซนิกเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ เหมือนห้องบอสในล็อกแมนเลยอะที่แบบว่าต้องคอยแบบ เปิดประตู นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรวะ น่าจะเป็นห้องเครื่องของ Eggman นะครับ นายคิดว่าไงเทล เราควรจะไปต่อไหม อุ้ย นี่มันอย่าบอกนะว่า boss fight อีกแล้วเหรอ ผมชอบเกมนี้นะแม่งมีแต่ฉากให้สู้บอสอะ เออ ไป จะน่ากลัวปะวะ เอ้ย เทล แม่งนึกว่าจะมาช่วยกัน ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเอ่ย โอ้โห เอ้า นี่ครับ Eggman ในที่สุดก็เจอแล้ว